กระเทียมป่ากันพี่น้องเอาไปคั่นส้มกันเด้อ เอาไปส้มคั่นส้มกิน อ่า อันไอ้มันหนาวมันสะงักไงพี่น้องเออ ข่อยก็เลย จะไปกินยามันหุบลง <laughs> นี่เห็นไหม กลัวมันชะงักลงอีกอะ อากาศมันหนาวไงมันก็ชะงักจริงๆแล้วอ่ะ มันแทนที่มันจะพุ่งขึ้นแล้วทีนี้ไอ้ ความหนาวมันมาตันไว้นี่อีกแล้วนี่ แดดมันมาพุ่งมาสองสามวันน่ะ กำลังสิไอ้มีความสุขเลย แต่ อากาศมันหนาวมาทำให้เราเซ็งอีกแล้วนี่ หนาวจัดเด้อนี่ออกมาวันเนี้ย มาออกมาพร้อมกันอากาศหนาวๆเนี่ยมันไม่ไหวอะ มันไม่พุ่งเลยเราอุตส่าห์รอรอ รอให้มันโต แต่มันก็มาติดอากาศหนาวเลยมันมาพุ่งพี่น้องมันทำให้ต้นมันไม่ เอ้ยโตเนี่ย เห็นไหม แต่ต้นเล็กๆว่ะเห็นไหมแต่ก็อยากจะกินนะเนาะ เล็กมาก แต่เราอดใจไม่ไหวกลัวมันจะ มันจะหนาวมากอีกนะมันก็ ใหญ่ขึ้นมา ตัดเอา เอาไปคั่นส้มก็แซ่บเอาไปผัดไปอะไรเงี้ยมันก็อร่อยจ้ะ โอ้เอาหอดหัวขึ้นมาตึง ดัดแนวซะ อืมโอ้อากาศบ่อำนวยเลย อากาศบ่เป็นใจพี่น้องหนาวเฮ้ย บ่ บ่เป็นใจไปแต่ออกป่าเนี่ยออกป่ามันต้องแดดจักหน้อยซั่นตั่ว อือ เออ โอ้ยเกิดฮอดหางมันตึง ขึ้นฮอดนี่นี่หากมันตัว เก็บไปเก็บไป จิ้มไป เห็นนะ จิ้ม เห็นนะ สัวสิได้พอถ้วยก็จิ้มดนเติบ จิ้มไป มันคือบ่ใหญ่ว่าปีนี้นี่มันหนาวบ่ อืม อืมมันบ่ใหญ่ไหมมันบ่อันยาวหั่นนะ ปีกายนี่บักยาวนึงได้ฝ่ามือนี่ มันก็แซ่บกว่ากันหั่นนะก็สิว่ากินตอนใหญ่มัน มันสิแซ่บพี่น้องเออ เต็มปากเต็มคำดี มันสิหวานเราเอาไปอ่อมจั่งซี้ เอาไปผัดนั่นผัดนี่น่ะมันก็หวานตัว อือ มันก็แซ่บกว่ากันเนาะ นี่ ก็สิย่างเข้าไปในป่าพุ่นล่ะวะ ไปเอา ไกลๆพุ่นล่ะเอา ไปเอาไกลเฮียนก่อน อืมนะ เออ ก็งามอยู่ดอกวะ แต่ว่ามันบ่สูงหั่นนะเห็นบ่ มันทันได้ใหญ่เนาะพี่น้อง มันทันได้เต็มที่นะ พุ่ง ขึ้นซั่นเด้อ สิท่าอีกหน่อยก็ได้แต่ว่าบ่ท่า ข้อยย้านมันหนาวหนาวแล้วมันสิหุบลงไปอีกหั้นนะ <laughs> ย้านมันบ่ใหญ่ย้านมันสะลอแล้วมันก็สิ ยุบลงจั่งซี้นะเราก็ย้านเนาะ เราก็เลยเก็บเอาแม่มันโลด ใครก็สิบ่ได้กินเด้ ช้าหลายบ่ได้กินซ้ำเด้เห็นบ่อืม อิหยังนั่น หนาวหนาว หนาวมากมาก จมูกเย็นหมดแล้วพี่น้อง หนาวเกินไปแล้วนะ ไม่เหมาะกับเดินป่าเลยวันนี้ เดินป่าไม่ บ่ม่วนปานใดแล้วมันหนาวเออ เดินป่าบ่ม่วนปานใดแล้ว เก็บผักบ่ม่วนปานใดแล้ว <laughs> นะ เอาไปผัดใส่เนื้อ จ้ะนะ ใส่เนื้อหมูเนื้อหมา <laughs> ใส่เนื้อหมูในเนื้อใส่ เนื้องัวเนื้อไก่ ได้หมดละใส่ตับใส่เครื่องในได้เบิด อร่อยหมดมันหวาน ได้กำหนึ่งแล้วล่ะประมาณ พุ่นน่ะ ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย ไหวบ่ค่อย ถามใจเธอดู เมื่อวานไปเอาอยู่ซื้อพูนมองเลยอันไอ้ ต้นใหญ่ๆพุ่นพุ่นพุ่นเลาะพุ่นเลาะเทิงๆพุ่น เมื่อวาน แต่ก็เข้ามาทุกวันนั่นแหละป่านะ ขอให้ได้เดิน มีไม่มีฉันก็จะเดินไป แต่วันนี้อารมณ์ อารมณ์บ่จ่อยปานใดเพราะว่ามันหนาว เอ้ย หนาวโพดพี่น้องข้อยย้านข้อยได้กลับคืนอยู่บ่ แต่ว่าบ่ทันได้พอกินเด้นี่บ่ทันได้พอคั้นส้ม ย่างไปอีกจักหน่อยก่อน ฟ้าวอั่นหยุมๆเอาก็ พุ่นน่ะ ลมก็แห้ง มาฮอดนี่ยามใดข่อยเมื่อยเมื่อย <laughs> ข่อยสิย่างลงข่อยนะข่อยก็เลยเมื่อยตรงนี้ไอ้สูงๆใช่ไหมตรงที่ฉันยืนนี่แล้วทีนี้มองลงไปต่ำๆนู่นนะ มันก็เลยเมื่อยเวลาเราเดินขึ้นนี่เราเหนื่อยนะ เดี๋ยวเดินไปเอาสักพักหนึ่งอะเนาะ เดี๋ยวเอาสักหน่อยนึงหนาว โอ้ ลมบ่จอยลมบ่จอยเลยตัวนี้ เอ้าเอ้าเอ้า หนาวจัดก็บ่บ่ไปแต่เฮ็ดอีหยังถ้าหนาวนี่เออหนาวหลาย เอาอีหยังล่ะ ต้นไม้สีกัน